สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ลุงเต้จะพาไปเที่ยวดินแดนที่พิเศษสุดๆ ดินแดนที่เวลาไม่เดินไปไหนเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าที่ไหน เรื่องมีอยู่ว่าในดินแดนไร้กาลเวลานี้ มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อน้องเข้าตู เข้าตูเป็นเด็กขี้สงสัย ชอบผจญภัยมากเลย วันหนึ่ง ขณะที่เข้าตูกำลังวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าสีทอง เขาได้กลิ่นหอมประหลาดลอยมาตามลม เข้าตูเดินตามกลิ่นไป จนเจอตะเกียงเก่าๆ วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พอเข้าตูเอามือไปแตะตะเกียง ก็มีเสียงกระซิบว่า จงใช้ตะเกียงนี้ด้วยความเมตตา แต่เอ๊ะ เข้าตูจะใช้ตะเกียงนี้ทำอะไรดีนะ ทันใดนั้นเอง เข้าตูก็เห็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งกำลังเดินถือของหนัก เข้าตูจึงตัดสินใจใช้ตะเกียงวิญญาณช่วยให้คุณยายหายเหนื่อยและมีรอยยิ้ม เข้าตูทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อตะเกียงได้ทำหน้าที่ของมัน ดินแดนไร้กาลเวลาก็เริ่มมีสีสัน เวลาเริ่มเดินอีกครั้ง เพราะหัวใจที่เมตตาของเข้าตูไงล่ะจ้าเด็กๆ เห็นไหมว่าการทำดีจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆเสมอ เด็กๆล่ะจ๊ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเหมือนน้องเข้าตูไหม อย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย